มาสี่ประตูเข้าใหม่ ผ่อนงวดละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ตลอดอายุสัญญา กับเจ้าคันนี้ Isuzu D-Max S D A ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้รถปีใหม่ ไมล์วิ่งน้อย เดิมๆ ล้อแม็กเราแต่งให้ได้ยางใหม่มิชลิน คันนี้เป็น สี่ ประตู รถร้านเรารับประกันไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมไม่ไฟไหม้มาแน่นอน ท้ายสวยๆ แน่นๆ ไม่มีชนท้ายแน่นอน คันนี้ เอส ดี เอ ได้กล้องส่องถอยจากโรงงาน ข้างในสวยมาก รถวิ่งได้น้อยมาก คันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอทัชสกรีนจากโรงงาน ได้เกียร์ธรรมดา ไมล์วิ่งน้อยหมื่นกว่าโล คันนี้ได้กุญแจรีโมท สอง ดอก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า หก สปีด เครื่องนิ่มมาก ร้านเรารับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโล ราคาพิเศษสุดสำหรับเดือนนี้เพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนงวดละ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ตลอดอายุสัญญา ยังไม่พอ เราฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าทะเบียนพรบ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจเข้ามาดูเข้ามาชมเราได้ที่เสน่ห์รถบ้านสอง เส้นส้มสร้างปทุมธานี หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด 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 รีบมานะ